ยืนอยู่หน้าเวที ไม่นึกจะถามหาคนนี้ เผยนาทีน้องเกลเอ่ยถามแม่ชมด้วยประโยคนี้ ทำอึ้งหลังได้ยิน สมกับเป็นเด็กที่โตในกองถ่ายจริงๆ สำหรับลูกของแม่ชมพู่ อารยา ที่กระเตงลูกๆมาเลี้ยงที่รายการสามแซ่บตั้งแต่เด็กๆกันทุกคน ตั้งแต่รุ่นพี่สายฟ้า-พายุ จนมารุ่นน้องน้องเกล ที่ตอนนี้วิ่งเล่นได้ทุกซอกทุกมุมของรายการแบบคุ้นเคย และทุกครั้งที่มีศิลปินมารายการ ก็จะเห็นน้องเกลมาจอยกับเพลงทั้งร้องทั้งเต้น มีคลิปน่ารักน่ารักมาให้ดูกันบ่อยๆ และล่าสุดเมื่อแม่ชมได้โพสต์คลิปน่ารักของลูกสาว ลงสตอรี่อินสตาแกรมเมื่อน้องเกลยืนดูศิลปินอยู่หน้าเวที พร้อมกับหันมาถามแม่ชมว่า แบดบอยไม่มาหรอ น้องเกลก็คือถามหาพี่ๆกับเพลงโปรดของวัยรุ่นฟันน้ำนม แต่ถึงแม้จะไม่มีเพลงแบดบอยแต่สุดท้ายน้องเกลก็ enjoy เต้นได้หมด entertainer ตัวจริง เลือดศิลปินสูงมาก สนุกได้หมด